สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเสิร์ฟบุญกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะนำภาพบรรยากาศพิธีเจริญอายุวัฒนมงคล แปดสิบแปด ปีของหลวงปู่ธูปวัดลาดน้ำขาวมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ พิธีนะครับก็ได้จัดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานี้นะครับ วันนี้ผมก็เดินทางมาพร้อมกับครอบครัวนะครับ บรรยากาศดีเลยครับ เข้าสู่ช่วงฤดูหนาวพอดีเลย ในช่วงเช้านะครับ ผมได้มีโอกาสเข้าไปกราบนมัสการขอพรจากหลวงปู่ธูป ญาณวโร พระเกจิคณาจารย์เจ้าอาวาสวัดลาดน้ำขาวแห่งนี้นะครับ ภายในวันงานนะครับ ก็ได้มีผู้มีจิตศรัทธาใจบุญใจกุศลนะครับ มาร่วมกันออกร้านเลี้ยงโรงทาน ให้แก่สาธุชนที่ได้เดินทางมายังวัดลาดน้ำขาวแห่งนี้นะครับ ผมก็ต้องขอร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านที่ได้ร่วมกันออกร้านเลี้ยงโรงทานในครั้งนี้ด้วยนะครับสาธุครับ ในวันงานนะครับ ได้มีพระเกจิคณาจารย์เดินทางมาร่วมในพิธีด้วยกันหลายรูปนะครับ ซึ่งที่ทุกท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ นั่นก็คือหลวงพ่อสมบุญปิยธรรมโม เจ้าอาวาสวัดลำพันบอง อำเภอหนองหญ้าไซ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ซึ่งท่านเป็นพระเกจิคณาจารย์เถราจารย์ใหญ่แห่งจังหวัดสุพรรณบุรีปัจจุบันท่านอายุถึง หนึ่งร้อยสาม ปีด้วยกันนะครับ ซึ่งท่านเป็นพระที่อายุยืนและอาวุโสที่สุดในจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ซึ่งท่านได้เมตตาเดินทางมาเข้าร่วมในพิธีเจริญอายุวัฒนมงคลครบ แปดสิบแปด ปีของหลวงปู่ธูปวัดลาดน้ำขาวในครั้งนี้ด้วยนะครับ ซึ่งหลวงปู่ธูปนะครับ ท่านจะให้ความเคารพนับถือต่อหลวงพ่อสมบุญเป็นอย่างมากเลยนะครับไม่ว่าท่านทั้งสองจะเจอกันในงานพิธีพุทธาภิเษกในครั้งใดก็ตามนะครับ หลวงปู่ธูปท่านจะเดินทางเข้าไปกราบหลวงพ่อสมบุญและทำความเคารพต่อหลวงพ่อสมบุญนะครับ ซึ่งเป็นภาพความประทับใจของพระเกจิเมืองสุพรรณทั้งสองรูปเลยนะครับ ถัดมานะครับ พระเกจิคณาจารย์ที่เพิ่งเดินทางมาถึงรูปนี้ก็คือ หลวงพ่ออนันต์วิสุทโธ เจ้าอาวาสวัดบางพลีน้อยจังหวัดสมุทรปราการนะครับเจ้าตำรับเครื่องรางพญาวานรอันเลื่องชื่อนะครับ ซึ่งท่านก็เป็นสหธรรมิกกับหลวงปู่ธูปนะครับ ซึ่งในวันนี้ท่านก็ได้เมตตามาร่วมในพิธีเจริญอายุวัฒนมงคลครบ แปดสิบแปด ปีของหลวงปู่ธูปวัดลาดน้ำขาวด้วยนะครับ ซึ่งปัจจุบันท่านอายุ หกสิบเก้า ปีนะครับ ซึ่งท่านเป็นพระเกจิคณาจารย์ของจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ซึ่งท่านนะครับจะเป็นเจ้าตำรับเรื่องเครื่องรางพญาวานรนะครับ ซึ่งส่วนมากเครื่องรางพญาวานรของท่านนะครับ ท่านก็จะเป็นคนแกะสลักเองนะครับ ท่านแกะสลักจากไม้นะครับ ไม้มงคลชนิดต่างๆนะครับ และท่านนะครับยังให้ความเคารพนับถือต่อหลวงปู่ธูปเป็นอย่างมากนะครับ ท่านจะเดินทางมาเข้าร่วมในพิธีเจริญอายุวัฒนมงคล ในปีต่างๆของหลวงปู่ธูปอย่างเสมอนะครับ ซึ่งนอกจากหลวงพ่ออนันต์วัดบางพลีน้อยแล้วนะครับ ก็ยังมีพระเกจิคณาจารย์อีกหนึ่งรูป นั่นก็คือหลวงปู่ขวัญนาถธรรมโม เจ้าอาวาสวัดบางคูวัดนอกจังหวัดปทุมธานี ซึ่งปัจจุบันท่านอายุ แปดสิบหก ปีนะครับ และยังเป็นสหธรรมิกกับหลวงปู่ธูปอีกด้วยนะครับ ผมได้เข้าไปกราบนมัสการขอพรกับหลวงปู่ขวัญและหลวงพ่ออนันต์นะครับ ซึ่งท่านมีความเมตตามากๆทั้งสองรูปเลยนะครับ ในพิธีเจริญอายุวัฒนมงคลครบ แปดสิบแปด ปีของหลวงปู่ธูปในครั้งนี้นะครับ ได้มีวัตถุมงคลเข้ามาร่วมในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ในครั้งนี้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่ธูปนะครับ มีชื่อรุ่นว่าอายุวัฒนมงคล แปดสิบแปด นะครับ ซึ่งทีมงานผู้สร้างนะครับ จะเป็นทีมงานของพี่ปั่นกระแสพระเครื่องนั่นเองนะครับ เมื่อถึงเวลานะครับ ได้นิมนต์พระภิกษุสงฆ์นะครับ ร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์ในพิธีเจริญอายุวัฒนมงคลครบ แปดสิบแปด ปีของหลวงปู่ธูปวัดลาดน้ำขาวนะครับ เมื่อพระภิกษุสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เสร็จนะครับ รายการถัดมานั่นก็คือการส่งน้ำและการอวยพรหลวงปู่ธูปนะครับ ซึ่งคิวแรกนะครับ จะเป็นคิวของพระภิกษุสงฆ์นะครับ และคิวที่สองคิวถัดมานะครับ จะเป็นคิวของลูกศิษย์ลูกหานั่นเองนะครับ
ล่างและบนอาสนะสงฆ์พิธี ถวายคำอวยพรให้กับพระสงฆ์เมตตาสู่โต๊ะภัตตาหารเพลเจ้า
ยันโต โม นิยามุเล กัจยานังนันทิวัตโน เอ วันตวังวิจโย โห หิชยันสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเก สิเตปะทวิโภคะเลอภิเส เก สัพพพุทธานังนาคาปันโตปโมทติสุนาคา
เป็นบรรยากาศถวายภัตตาหารเพลสงฆ์โดยที่ขณะนี้พระเกจิภาวนาจารย์พระผู้บังคับบัญชาสงฆ์ในความเมตตาแห่งพระเดชคุณท่านเจ้าคุณพระเทพปริยัติกวี คุณสารเจ้าคณะภาคสิบสี่ เวลาแห่งพระเดชคุณ
ซึ่งอีกหนึ่งพระเกจิคณาจารย์ที่เดินทางมาร่วมในพิธีครั้งนี้นะครับ นั่นก็คือหลวงพ่อทองหล่อฐานะวันโน เจ้าอาวาสวัดโพธิ์กบเจาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ และก็ถึงเวลาของคิวที่สองนะครับ นั่นก็คือคิวของลูกศิษย์ลูกหานะครับ ที่ตั้งใจเดินทางมาร่วมในพิธีเจริญอายุวัฒนมงคล ครบรอบ แปดสิบแปด ปีของหลวงปู่ธูปในครั้งนี้นะครับ ซึ่งปีนี้นะครับถือว่าลูกศิษย์ลูกหามากกว่าทุกปีนะครับ มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าความศรัทธาที่มีต่อหลวงปู่นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนพิธีส่งน้ำหลวงปู่นะครับ จะมีการแจกวัตถุมงคลแก่ผู้ที่มาร่วมงานให้ไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับ จะมีชื่อรุ่นว่าอายุวัฒนมงคล แปดสิบแปด ปีของหลวงปู่ธูปนะครับ ซึ่งทีมงานผู้จัดสร้างจะเป็นทีมงานของพี่ปั่นกระแสพระเครื่องนะครับ ที่มาจัดสร้างและถวายงานให้กับหลวงปู่นะครับ และพี่ปั่นยังเดินทางมาแจกจ่ายวัตถุมงคลด้วยตัวเองนะครับ ผมจึงขออนุโมทนาสาธุบุญกับพี่ปั่นในครั้งนี้ด้วยนะครับ สาธุครับ ในปีนี้นะครับ ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่ก็ได้เดินทางมาแน่นวัดแน่นศาลาการเปรียญเลยนะครับ นับว่าเป็นพลังแห่งศรัทธาอย่างแท้จริงนะครับ ที่มีต่อหลวงปู่ธูปเจ้าอาวาสวัดลาดน้ำขาวพระเกจิอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีแห่งนี้เป็นอย่างมากเลยนะครับ และการต่อแถวเข้าคิวรอการส่งน้ำอย่างเป็นระเบียบก็เป็นภาพที่น่าชื่นชมและน่าประทับใจอย่างมากเลยครับ แล้วก็ถึงคิวผมครับในพิธีส่งน้ำหลวงปู่นะครับ ผมขอถวายคำอวยพรขอให้หลวงปู่สุขภาพแข็งแรง อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้กับลูกศิษย์ลูกหาทุกคน ความเมตตาบารมีแผ่ไพศาลนะครับ สาธุครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูเหรียญแจกกันนะครับ ว่าเป็นแบบไหน นี่ครับเหรียญแจกจะเป็นแบบนี้นะครับ ใบหน้าของหลวงปู่คมชัดมากครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ผมได้เป็นนี่ครับ ลายนิ้วมือของหลวงปู่นะครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือด้านหลังจะเป็นพญาครุฑนะครับ ซึ่งสวยคมมากครับ วันนี้ผมก็ต้องขอลาทุกท่านกันไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ